เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาลุ้นซอยกันว่าได้บ่มื้อนี้ จั่งใดล่ะคือมิดแท้บาดนี้ พี่ดา พี่ดา เออ คือเป็นซีรีส์แท้บาดนี้ มาเข้าป่าต้องเอิ้นหากันเรื่อยจ้ะพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกน้อยๆ มีแต่ดอกน้อยๆ ส่ำเห็ดปวกไก่น้อย นี่เด้ ซ่อนอยู่ในนี่เด้ นี่ ไต่อยู่นี่ โอ้ย เหลืองเออเหืออยู่พี่เอ้ย ขนาดนี่ได้บ่นี่ เอา ฝนตกลิ้นปอกแปกปอกแปกนี่ ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงกับพ่อยุงไปที่นี่ ว่านุ่งเสื้อหนามาอยู่นี่ พอได้กิน อันนั้นก็ดอกใหญ่อยู่ดอก แต่ว่าซุมนี้ยังน้อยอยู่จ้ะ ซุมนี้น้อยอยู่ ไม่เอา ไม่เอา คนหา อันหาว่ามันหาเห็ดเผาะไว้ล่ะ ว่ามันหาเห็ดเผาะอยู่บ้านเฮาว่าติ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ป๊าด โอ้ โอ้ หื้อก่อนเด้อ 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 พุ่นน่ะ พุ่น อุ้ย อันนี้จุ่มใหญ่แล้วนี่ เก็บ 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 อันนี้ได้จ้ะ อันนี้ได้ รถเนาะ มันสิจะได้ ขึ้นมาหมดละ โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องมึงเนี่ย เปิดออกซะได้แฮงหลาย พุ่นน่ะ เป็นสั้น เป็นสั้นอยู่ อันนั้นคุบเข้าใส่รถบาดนี้ ยายโสก็ดี น่ะ ลืบเป็นลืบอยู่แหม โอ้ย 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 เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เก็บจ้ะ ไม่ได้กินดอกยุงเอ้ย อันนุ่งเสื้อนุ่งผ้าหลายผืนป่านนี้เนาะ เอ้า หนูแม่งสิรถละจ้ะ เออ พี่น่ะ เบิ่งหลืบนี่พี่น้อง เบิ่งหลืบนี่จ้า โอ้ย ญาติกันเกิดเอาโลดเนาะ เห็ดก็เลย เอ้ย ส่วนยับไปอีกจักหน่อยก่อนนี่ คือโพดคือโพดแท้ เอา ข้างนี้ก็บ่ได้เก็บเลย ได้ดอกน้อยก็เอาไว้ พยายามเก็บบ่ให้เพิ่นอันขาดออกจากกันพี่น้อง พยายามอยู่เด้อจ้า แต่ว่าหาลางดอกมันอันสุยออกก็จำเป็นเนาะ จักสิว่าจังไดเนาะ อยู่นำอันเห็ดติดกันอยู่พี่น้อง โอ้ย บักโม่ บักโม่ บักเสีย ดอกนี้ ดอกนี้เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ นี่ เอาดอก เอาเดียวเลย ปกไว้ ปกไว้ ปกไว้ก่อน ชุดเก็บเห็ด ผู้ลางคนกินมิดซ้ำมื้อมาเมื่อคืนนี่บ่ได้เปลี่ยนชุดมั้ง
อย่าเหยียบ
โอ้ย อย่าเหยียบว่าซั่น อุ้ย แม่นหมดติเนี่ย เก็บ เก็บพี่ พี่น้อง
ใหญ่เติบ
ใหญ่เด้อ ส่ำนี่แหละ เฮาเก็บไปขายปีที่แล้วนะ กำลังได้น้ำหนักดี แต่แม่นหาเก็บไปขายช่วงนี้ บู๊ย เป็นเงินขนาดเลยจ้ะ
นี่มันหมุนเพีย
โอ้ย หมุนหมุนหมุนอยู่ คือไปเท่าใดยังหลาย เอา
<laughs>
จ้ะ
เอา นำจักหน่อยนะ ช่วยกันเจาะ
กำลังหื้อ เดี๋ยวหื้อเขียน หื้อไม้ออก ความสุขของกะทิคือเข้าป่าเก็บเห็ด ปฏิว่า ความสุขของกะทิ ได้งัดไม้งัดไหลเอา อันบ้านเฮาเบี้ยเห็ดน่ะแหม เอาคอฝังดินจอดอเจแดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา คือว่าจังซั่น
ว้าย เบี้ยเห็ดอันตายก็มีเด้พี่
ติ
ตายก็มีเบี้ยเห็ด อันนี้เด้ พอได้บ่นี่ นี่อยู่ข้างดูหลังนี่ นี่ได้บ่นี่
ได้ ดอกหนึ่งใหญ่เติบ
เออ
เอ้ย ข้อขาด
ข้อขาด สร้างโดยที่จะไปตัดขาอยู่ดอก
เพิ่นอันของ
ปกไว้
เพิ่นของ
อีกจักหน่อยจะใหญ่ อีกจุ่มหนึ่งนะ ป๊าดโธ่ หื้อขอนดอกเท่าไรแห้งหลาย โอ้ ธิดามาเก็บมา มาเก็บ
คือดอกใหญ่แท้
เอา
เดี๋ยวไปทางนั้นก่อน
ไปทางนั้น พี่น้อง หื้อออก มารื้อ มารื้อเอา หาอยู่หากินไป กินของธรรมชาติแล้วมันค่อยแซ่บ
นั่นล่ะ
อันนั้นเด้ ขามันบ่ใหญ่ติ
เนี่ย
เออ ขายาวๆก็เอาโลด
ขาน้อยๆ ได้แต่หัว เอาติดไว้
อันนี้บ่มีหยัง ใบไม้ติ
อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
ก็ได้อยู่
ก็ได้แก้วแดงอยู่ จะได้อยู่ได้นี่พี่น้องเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่นี่ เคี่ยมันก็มีน้ำหยาก็หาเคี่ยเอาจ้ะ หาเคี่ยเอาเนาะ มันก็ทันได้ใหญ่อยู่ อันบ้านเฮาน่ะไปเก็บอันนี้หยังก็เลยอยู่ใต้ อยู่ไสก็อยู่ชัยภูมิแหมพี่ สั่งไปเฮ็ดเฮือน อันสั่งจากอุดร ว่าซั่นน้องเบิ่งข่าวน่ะ สั่งจากอุดรไปเฮ็ดเฮือนให้อันแม่ใหญ่อันนั้น บัดนี้พอดีเขาเจ้ามาขายเห็ด ว่าซั่นว่าหั่นน่ะ อันซุมอันแม่ใหญ่เจ้าของบ้านน่ะว่ากินข้าวอิ่มแล้วหรือว่าอีหยังล่ะ ก็เลยบ่ได้กินนำช่าง บัดนี้ช่างก็เลยเมียช่างหั่น เมียช่างน่ะตาย ซุมช่างน่ะก็เมาหมดซุคนเลย
เห็ดอีหยังคือบ่มื่นตากันแท้
มันคล้ายๆว่าเห็ดเผอะเห็ดถ่านนี่แหละเขาเจ้าว่าน่ะนะ
เห็ดถ่านมันดอกขาวๆ ขาดำๆ นะ
คล้ายๆเห็ดถ่านผู้เอามาขายนั่นผู้อัน
เด็ดออกมาแล้วมันสิเป็นยาง อุ้ย เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านนี่ เห็ดถ่านยังมันเป็นยางอยู่บ่เห็ดถ่านน่ะ
เป็นยางแล้วก็มันสิ พอต้มเสร็จแล้วมันสิออกสีดำ
มาพี่น้อง ย่างเลาะต่อจ้ะ อันผู้มาซื้อนี่บ่ได้โทษดอก ผู้มาเก็บไปเก็บขายน่ะนะ คือบ่เบิ่งดีๆนะ ขายให้คนกินน่ะนะ เออ ทั้งเว้าเก็บเห็ด ทั้งจ่มเว้าเลี้ยงหมู่เบี้ยเห็ดอยู่เมืองไทยพี่น้อง อันผู้ซื้อกินกันก็เสียใจ ไว้ใจ เอาชีวิตฝากไว้กับซุมอันนั้นเด้ ซุมมาขายเห็ดเด้
เก็บเห็ดบ่
พุ่นน่ะพี่น้อง อยู่ในนี่ แต่ว่าท่านในไง ได้แล้วแรงอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ยายสุก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say That I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every